สวัสดีค่ะ I know yeah, you might make many, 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 many video. I have many.
เดี๋ยวก่อน
דובי.
แล้วเดี๋ยวก่อนจะพูดอะไรไม่มีใครฟังรู้เรื่องให้มันมีแปลก่อนนะ โอเคไหม
Okay.
โนย่าวันนี้โนย่าจะบอกชื่อสัตว์เป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาอิสราเอลหรือภาษาฮีบรูให้ฟังกันนะคะค่ะตัวอะไรคะตัวอะไร
פיל.
ตัวนี้เขาเรียกว่า
פיל.
פיל ช้าง ภาษาไทยช้างอ่ะมีอะไรอีก
ช้าง דובי.
ดูบี้ภาษาไทยเรียกว่าหมี
หมี
ใช่ค่ะ หมี
<laughs> החד קרן.
ยูนิโคเหรอ <laughs> ยูนิคอร์นเหรอ
<laughs>
มันมีไม่รู้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร ยูนิคอร์น
החד קרן.
ยูนิคอร์นอากาศเคเลนโอเค นี่แหละมันมีไม่รู้จักตัวนี่แหละ โอเค เรียกยูนิคอร์นแล้วกันอะ
Tiger.
ไหน tiger เอาอันนี้ออกสิ tiger เสือ
<laughs>
tiger בעברית מה tiger בעברית
מה?
Tiger עברית
Tiger.
Tiger มออังกฤษโอเค เสือ แปลว่า tiger นะคะ tiger เหมือนภาษาอังกฤษเลยค่ะ
Yeah.
เอา
เอาละเต้
เอาวางไว้แล้วก็ตัวใหม่สิคะ
ג'ירפה.
ยีราฟาภาษาไทยเรียกว่ายีราฟ
ג'ילף.
แกน
ג'ירפה. לא קוראים לה ג'ירף. היא רק תינוקת בן אדם.
โอเค เอาอะไรอีก
ארנב.
อานากระต่าย กระต่าย
กระต่าย
อือฮึ
What was
มีอีกไหมคะ
ינשוף.
อะไรเอ่ย ภาษาไทย
ינשוף.
ภาษาไทย
ינשוף.
ไม่ใช่ ภาษาไทยเขาเรียกว่า
นกคู
อันนี้เขาเรียกว่านกฮูกค่ะ นกฮูก
นกคูค่ะ
นอนกฮูกตาโต
นกตักโต
ไม่ตาโตโอเค
דולפין.
Dolphin เรียกว่าอะไรวะปลาโลมา
ปลาโลมา
ไหนอะไรมีไหมอีก มีไหนอีกไหม
เย่כלב.
כלב เขาเรียกว่า หมา
หมา
หรือว่าสุนัขนั่นเองจ้า
หมา This I know put here.
โอเค มีอะไรอีก
Kitty.
โอเคคิตตี้พูดเหมือนภาษาไทย ภาษาไทยก็คิตตี้ค่ะ
Kitty.
คิตตี้
גם בעברית.
ใช่ค่ะ ภาษาอังกฤษก็คิตตี้ค่ะ
มามาเสร็จแล้วค่ะ